ไม่มีตัวไหนทำได้แกพูดจริง อันนี้คือ love มีโฟมล้างหน้าของเขาเกือบทุกตัวว่าอะไรรู้ไหมวิชชี่ราคาประมาณพันกว่าบาท นั้นแกใช้แล้วแกเฉยมาก แกไม่รู้สึกอะไรเลยแบบพอมีการใช้ oil เนี่ย มีแค่ 2 ตัวนี้เลยที่แกมใช้แล้วแกมก็มานั่งตีกันว่าตัวไหนมันชนะกันแน่ค่ะกลับมาเจอแกที่ช่อง GamiiZ1 แล้วนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาพร้อมกับวิดีโอที่มีคนดูมาทวง มีคน DM มาถามเยอะมากนะคะ กับวิดีโอ skincare favorite ประจำปี 2024 นะคะ ปีนี้แกมคัดมาให้เน้นๆ 10 ตัวที่ใช้ดีใช้บ่อยใช้มาตลอดทั้งปี แล้วก็อยากบอกต่อ คือถ้าไม่พิเศษเนี่ยจะไม่ได้มาอยู่ในคลิปนี้นะคะ พิกัดของแต่ละตัวแล้วก็ time stamp ของแต่ละตัว ชื่อผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ยจะอยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างใส่ไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ สามารถกดดูได้เลย สภาพผิวแกมปีนี้นะคะ ผิวแกมยังเป็นผิวที่มันเหมือนเดิม แล้วก็มีอาการขาดน้ำเยอะขึ้น ออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีการปรับการนอน ปรับการรับประทานอาหารนะ พวกงานสิวอักเสบ สิวที่เป็นแดงๆ เห่อๆเนี่ยจะลดลง แล้วก็งานรอยสิวเนี่ยหายไวขึ้น ก็จะมีงานแบบสิวฮอร์โมนบ้าง ก็มาดูเลยว่าของเด็ดของดีอะไรที่แกมใช้ปีนี้ แล้วก็ช่วยกับสภาพผิวแกมได้นะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ปีนี้เป็นปีหนึ่งที่งานนอกบ้านเยอะมาก แล้วก็ใช้ชีวิตนอกบ้านยาวๆนะคะ กันแดดที่แกมีความรู้สึกว่าโอ้โหชอบมากซื้อบ่อยซื้อตุนซื้อซ้ำจะเป็นกันแดดของ Cathy Doll ตัวนี้ทุกคนใช้ดีมาก ตัวนี้คือ Cathy Doll Ultra Light Sun Fluid มี SPF 50บวก PA บวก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 ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกันแดดเนื้อ fluid ของ Cathy Doll นะคะ เนื้อเบาบางมาก ไม่รบกวน makeup คนที่มีผิวมันอย่างแกอะอยากได้เลยที่ซึมไวใช่ไหมซึมไวมาก ไม่มีแอลกอฮอล์เบาบางลงไปแล้วเนี่ยไม่มีอาการแสบผิวเลย คือตัวนี้เป็นตัวที่แกมอะซื้อตุนตลอดเลยเพราะว่าราคาดีมาก แล้วก็ใช้ดีมาก เจอแดดแรงๆ เจอแดดยาวนานนะ ผิวแกไม่เคยไหม้ไม่เคยแดง ไม่มีอาการอะไรเลย แล้วที่พิเศษมากที่กันแดดตัวนี้ทำได้ แต่ตัวอื่นทำไม่ได้ คือเขาจะมี 2 ขนาดใช่ปะอันนี้ก็จะใช้ที่บ้านใช่ไหมส่วนนี้นะคะ พกไปใช้ระหว่างวันหลอดบูบี้มากๆนะคะ สามารถทาทับ makeup ได้โดยที่เขาจะไม่ไปรบกวน makeup แล้วก็ไม่รบกวนรองพื้นแบบนี้เลย ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเลย คือกลืนไปกับผิว แล้วก็ไม่ไปเปลี่ยนเนื้อรองพื้น ปกป้องได้ทั้งรังสี UVA UVB นะ แล้วก็มี In vivo tested นะคะ หมายความว่าเขาทดสอบในห้องแลบแล้วก็ทดสอบกับร่างกายคนในสถานการณ์จริงๆ ไม่มีตัวไหนทำได้แกพูดจริง อันนี้คือ love แกมี 2 ขนาดเลยนะคะ ขนาดปกติไว้ใช้ที่บ้านแล้วก็ travel size ไว้พกติดกระเป๋านะคะ แล้วราคาหลักร้อยเท่านั้น ถ้าพูดถึง cleanser แกจะให้แบรนด์ CeraVe มาอันดับแรกๆ เพราะแกมอะมีโฟมล้างหน้าของเขาเกือบทุกตัว และแกว่าคือชอบเกือบทุกตัว แต่จะมี 2 ตัวนี้ที่แกมใช้บ่อย ซึ่งขอโทษนะตัวเนี้ยได้มาจากที่อเมริกาชอบมาก ไม่มีขายที่ไทย ใครที่อยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วดูคลิปนี้นะ แล้วเป็นคนที่มีผิวแห้งผิวขาดน้ำ อยากได้ cleanser ที่ให้ความชุ่มชื้นสุดๆ แต่ว่าอ่อนโยนนะ แต่พอในอากาศประเทศไทยแกมผิวมันอากาศก็ร้อน แล้วบางทีหน้าแกมมันมากๆ ตัวนี้ช่วยได้ CeraVe Blemish Control Cleanser นะคะ อย่างแรกเลยอะที่แกมชอบมากนะคือเป็นหัวปั๊ม ใช้งานสะดวก คือเขาเอาความมันบนหน้าแกมออกไปได้หมดเลย ช่วยปลอบประโลมสิวแดงๆ สิวที่มันขึ้นมาโดยที่ไม่ทำร้ายสิว ไม่ทำให้สิวระคายเคือง แล้วไม่มีอาการเห่อหรือว่าอักเสบมากขึ้น คือช่วยลดสิว ลดความมัน ช่วยเรื่องงานแบบว่าสิวเม็ดเล็กๆเล็กๆละเอียดละเอียดอะได้ดีมาก หรือว่างานสิวเซียนนะคะ สามารถใช้ได้เลยเช้าเย็น ตัวเนี้ย love love จริงๆ ที่สำคัญเลยเนี่ย สมมติว่าเราล้างหน้าเสร็จแล้วใช่ไหม เราจะมีความรู้สึกว่าผิวเอี๊ยดเลยสักนิดหนึ่ง เขาเป็นงานลดสิวที่ให้ความชุ่มชื้นดีมาก ต่อไปนะคะจะเป็นเซรั่มจาก Nu Formula ที่ช่วยทำให้ผิวเรียบเนียน มีความกระชับ มีความสว่างกระจ่างใสแบบอ่อนโยนนะคะ ช่วยลดจุดด่างดำได้ด้วยนะคะ ตัวนี้แกม love มาก Nu Formula Whitening Spotless Ampoule Serum นะคะ เขาทำหน้าที่ได้เหมือนตัว Vichy B3 ขวดแดงที่แกม love มาก ตัวนั้น love มาก แต่ว่าอะไรรู้ไหม Vichy ราคาประมาณพันกว่าบาท ตัวนี้ราคาไม่เกิน 600 บาท แกมอะก็ใช้ตัวนี้มาตลอดเลย แกม love มาก ใช้ดีมาก ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ ครั้งที่ใช้แกมจะรู้สึกว่าผิวกระชับ ผิวมีความเรียบเนียน มีความสว่างกระจ่างใสมากขึ้น แล้วผิวอะดูดีขึ้นในราคา 500-600 ที่มาแทน Vichy ได้ก็เลย ชอบตัวนี้เป็นพิเศษเลย ต่อไปนะคะจะเป็นน้ำตบของ KA ตัวนี้ทุกคน KA Perfect Solution X Lotion แกมบอกอะไรให้ฟังได้ไหม แกมเคยใช้ตัวขวดขาวของเขา น่าจะเป็นตัว Essence Lotion ตัวนั้นแกมใช้แล้วแกมเฉยมาก แกมไม่รู้สึกอะไรเลยแบบความกระจ่างส่งกระจ่างใสอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้เมื่อเพิ่มเข้าไปใน routine ที่แกมใช้ประจำเราเหล่านี้นะคะทำให้ผิวฟู ผิวเรียบเนียน แล้วผิวมีความแบบสว่างกระจ่างใสขึ้นมา ตัวเนี้ยปังจริงๆ ปังมาก หน้าตาน้องเขาเป็นอย่างนี้ เป็นน้ำตบที่เหมือนมีเขาเรียกว่าอะไรอะมีโมเลกุลแบบนิดนึงอะแล้วเวลาตบไปแล้วอะมีความรู้สึกว่าโอ๊ย คือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แกมอะใช้น้ำตบ2ตัว KA กับอีกตัวหนึ่งที่ราคาแพงมากแบบราคาแบบเกิน 4,000 5,000 อะไรเงี้ย แล้วตัวนั้นอะแกมใช้แล้วแกมไม่รู้สึกอะไรเลย ชอบ สุดปังมาก ทำดีมาก ต่อไปจะเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่แกมใช้หมดไป 1 กระปุก แล้วก็เพิ่งขึ้นกระปุกใหม่นะคะ Clinique Moisture Surge นะคะแกมชอบตัวนี้เพราะแกมเป็นคนที่มีผิวมัน พอเราใช้อะไรที่เป็นเนื้อครีม หรือว่าเป็นเนื้อที่เป็นขุ่นๆอะเราจะมีความรู้สึกว่ามันแอบหนักไปนิดนึง แล้วเราอะอยากได้อะไรที่ให้ความชุ่มชื้นแบบเต็มๆ ตัวนี้เป็นเนื้อเจลที่มีความบางเบาไม่พอ แต่ว่าเขาสามารถให้ความชุ่มชื้นได้แบบขั้นสุดๆ ที่ love ให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีมาก ช่วยล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวแกมได้ตลอดทั้งคืนเลยนะคะ โดยปกติแล้วแกมก็คือชอบใช้ตัวนี้เพราะว่ามันไม่หนักหน้า มันไม่เหนียวหน้า มันสามารถใช้ได้เลยเช้าเย็นแกมก็เลย ชอบตัวนี้ คือ Clinique อะล็อกความชุ่มชื้นได้ดีมาก แต่ว่าช่วงไหนที่อากาศแห้งมากๆ Clinique เอาผิวแกมไม่อยู่ แกมต้องมีการใช้ oil เกิดขึ้น พอมีการใช้ oil เนี่ย มีแค่ 2 ตัวนี้เลยที่แกมใช้ แล้วแกมก็มานั่งตีกันว่าตัวไหนมันชนะกันแน่ คือ Clarins เนี่ยมีความพรีเมียม มีความเนื้อเบาบางกว่ามากๆ แต่ผลลัพธ์อะคือเหมือนกันคือใช้แล้วอะผิวหายลอก ผิวมีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น แล้วก็เหมือนช่วยล็อกความชุ่มชื้นไปอีก แกมก็เลยให้ตัวนี้ The 28 ในราคาประมาณ 400 กว่าบาท สมมติเราลงมอยเจอไรเซอร์จบใช่ไหมเราลงตัวนี้ต่อ แกต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยเนื้อมันจะไม่พรีเมียมเท่า Clarins Clarins พรีเมียมกว่าสบายผิวกว่า ถ้าใครเคยใช้ dry oil อ่ะมันจะเป็นประมาณนั้น จะรู้สึกเหมือนมีอะไรบนผิวนิดนึง แต่ว่าล็อกความชุ่มชื้นได้ตลอดทั้งคืน ช่วยทำให้ผิวหายลอกจริง ๆ ในราคา 400 กว่าบาท The 28 Botanical Hemp Seed Restoring Oil ตัวนี้เอาไปเลย 10 เต็ม 10 love มาก แต่แกจะบอกว่างาน oil อย่างเงี้ย คนที่มีผิวมันแล้วก็มีสิวเยอะๆอ่ะ มันอาจจะไปกระตุ้นการเกิดสิว เพราะฉะนั้นคนที่มีสิวเยอะๆ แกมมีความรู้สึกว่าเออหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงตัวนี้ไปดีกว่า พอแกมอะทำรีวิวเยอะขึ้นนะ แกมก็กลัวเรตินอลน้อยลงนะคะ แกมอะนั่งเถียงกับตัวเองรู้ไหมว่า ตกลงแกมจะให้ตัวนี้มงหรือว่าอีกตัวหนึ่งมง อีกตัวหนึ่งจะเป็น skincare นำเข้าจากฝรั่งเศส อ่อนโยนมาก ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ คนที่มีผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้แล้วชุ่มชื้นมาก แกว่าคนที่มีผิวอายุเยอะๆ น่าจะชอบตัวนั้นมากๆ แต่ว่าตัว Neutrogena แอบชนะในเรื่องของราคา Neutrogena Visible Repair Serum นะคะ ตัวนี้จะเป็นเรตินอลที่ราคาดีมาก แล้วก็เนื้อพรีเมียม แกไม่ชัวร์ว่าเขามีน้ำหอมเปล่าแต่มันแอบได้กลิ่นแบบพรีเมียมพรีเมียมนิดนึงอะ active อะไม่ได้สูงมาก แต่ว่าใช้แล้ว work มากในเรื่องของริ้วรอยทำให้ผิวสว่างกระจ่างใส ผิวมีความปิ๊งปิ๊งแล้วก็มีความกระชับมากขึ้น เวลาที่แกมใช้เรตินอลตัวอื่นที่เขาบอกว่าเอ้ยมาเหมาะสำหรับคนที่เริ่มใช้เรตินอลมีความอ่อนโยนอะไรเงี้ยสำหรับผิวแกมอะมันไม่ค่อยได้รู้สึกอะไรมาก แต่ตัวเนี้ยใช้แล้วรู้สึกเรตินอลหรือว่า skincare แบบ counter brand อะในราคาแบบหลักร้อยอะทุกคน คนที่เป็นมือใหม่หัดใช้เรตินอลเลข2เลข3อยากเริ่มใช้เรตินอลตัวนี้เป็นตัวที่แกมแนะนำเลย คือสามารถใช้ได้ทุกวัน แต่ว่าตอนเช้าอย่าลืมทากันแดดจ้ะแม่ ลองดูได้เลย love มาก ต่อไปนะคะเป็นเซรั่มไฮยาที่ซื้อตามพี่น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งเมคอัพมา แล้วใช้เนี่ยขวดเล็กใช่ไหม จนต้องไปซื้อขวดใหญ่มาเพราะว่า love มาก คือ Rojukiss Hya Ceramide Serum นะคะ ใช้เซรั่มไฮยาเยอะนะ เพราะว่าเกมอยากเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวอะไรเงี้ย แต่ว่าเซรั่มไฮยาส่วนใหญ่อะเหมือนใช้ตอนกลางวันไม่ค่อยได้ คือเวลาลงไปแล้วเหมือนเขาจะกลายเป็นฟิล์มเคลือบผิว แล้วเวลาทากันแดดตามอะไรเงี้ยเหมือนส่วนผสมมันอาจจะตีกันเลยกลายเป็นขุยๆแผ่นๆ ซึ่งแกมไม่ชอบเลย ตัวเนี้ยลงแล้วสบายผิวมาก แล้วให้ความชุ่มชื้นกับผิวแบบขั้นสุดใช้ไม่ต้องเยอะ เนื้อลื่นไม่พอคือซึมเข้าผิวแบบสบายผิวแต่งหน้าต่อได้สบายมาก ใช้กับกันแดดตัวไหนของแกมก็ได้แกมใช้แล้วคือ love คือส่วนตัวแกมใช่ไหมผิวแกมอะใช้ได้ทั้ง cleanser Cleansing balm cleansing oil นะคะ แต่แกมีความรู้สึกว่า cleansing balm อ่ะเป็นอะไรที่เหมาะกับผิวแกมมากสุด แล้วก็เหมาะกับการแต่งหน้าของแกมมากสุด เพราะว่าแกมจะใช้อะไรที่ติดทนนานทั้งหน้าทั้งอายไลเนอร์ทั้งอะไรเงี้ย เราใช้ cleansing balm ตัวเดียวอ่ะคือจบเลย แต่แกมก็คือรู้ว่าบางคนอ่ะใช้ cleansing balm แล้วมันไม่ work อันนี้คือต้องลองสังเกตผิวตัวเองนะ Skintific Purifying Barrier Cleansing Balm ตัวนี้ใช้เยอะมาก เขาละลายเมคอัพได้สุดปังไม่ว่าเมคอัพตัวนั้นจะติดทนขนาดไหนนะคะ นี้ก็จะมีตัวที่ตัก balm มาให้ ว่าแกมใช้ cleansing balm ตัวนี้ละลายเมคอัพออกทุกอย่างแล้วใช่ไหม แกมก็จะใช้ตัวนี้นะคะ Blemish Control ของ CeraVe เนี่ยล้างหน้าต่อเป็นการ double cleansing นะคะ ก็ลองดูได้ คือใช้วิธีเนี้ยแกมไม่เคยมีอาการผิวสิวอุดตัน หรือว่ามีอาการสิวขึ้นหลังจากล้างหน้าแล้ว หรือว่าล้างหน้าวันนี้วันถัดมาสิวขึ้นอะไรเงี้ยไม่ค่อยมี ต่อไปนะคะ เป็นการบำรุงริมฝีปากที่แกไม่คิดเลยว่าตัวเนี้ยดีมาก Laneige Lip Glowy Balm นะคะ ที่แกมชอบมากนะ คือเนื้อเขาอะ่ะมันจะไม่ได้หนาเหมือนลิปบาล์มตัวอื่น แกมอะไม่ชอบอะไรที่มีความหนึบหนึบบนปากนะคะ เนื้อเขาจะเป็นประมาณนี้ ให้สีแบบนิดนึงนิดนึง เนื้อค่อนข้างบาง แต่ว่าให้ความชุ่มชื้นได้ดีมาก อ่ะทาให้ทุกคนดูนะ เนื้อบางกว่าบาล์มปกติ บางกว่าละวาสลีนแบบว่าเยอะมาก แล้วก็เนื้อจะไม่ค่อยหนึบเท่าเนื้อ gloss บางตัว ทาเปล่าๆให้ความชุ่มชื้นที่ปาก หรือว่าแต่งหน้าเสร็จแล้วทาตัวนี้ตามเพิ่มความแบบฉ่ำวาว ความ glow glow ก็คือได้เลยของ Laneige มีหลายกลิ่นหลายสี แต่แกมชอบสีม่วง มันจะเป็นกลิ่นแบบ gummy bear อันนี้คือชอบมาก หมดไปแล้วนะคะสำหรับ skincare favorite ประจำปี 2024 10 ตัวคัดมาให้เน้นๆที่ใช้แล้วชอบมากใช้ดี ซื้อซ้ำใช้ต่อเรื่อยๆ แล้วก็เนื้อพิเศษกว่าตัวอื่น เดี๋ยวต่อจาก part นี้นะคะ จะมี part makeup นะคะ hair care มาให้เพื่อนๆได้ดูด้วย ก็รอติดตามได้เลยนะคะ เดี๋ยวพิกัดของต่างๆเนี่ยอยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ปกติแกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆ skincare ใหม่ๆตลอด ถ้าใครชอบคอนเทนต์อย่างนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องโปรแกรมด้วยส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ